สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel ค่ะ ตัวนี้ เป็น Prada นะคะ สีเฟดสีไม่เสมอเนาะจะคล้ายๆตัว จีบ Prada นะคะ นี่เนาะด้านหลังมีรูหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวเก่งจะลอง ซ่อมด้วยผ้ากาวไม่แน่ใจว่าจะซ่อมได้ไหมเนาะ แล้วก็อันนี้มีรอยทั่วทั้งใบนะคะ เวลาพ่นเนี่ยอันนี้ลูกค้าจะให้พ่นทางด้านนอกด้านใน ทีนี้ตัวด้านนี้เราก็ต้องพ่นไปด้วยเนาะ แล้วก็ด้านใน มีขอบหลุดนะคะตัวนี้เดี๋ยวนะคะ นี่เนาะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นการซ่อมมือกลับไปเนาะเพราะว่า ขอบอะมันลุ่ยเยอะแล้ว ทีนี้ถ้าต้องเย็บเนี่ยมันจะต้องเย็บกลับมาในแนวหนังตัวเนี้ยแต่ขอบมันลุ่ยไปมันอาจจะไม่ถึงแนวหนังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นการซ่อมมือกลับไปนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะพ่นก่อนเนาะแล้วค่อยซ่อมเพราะว่า ไม่อย่างนั้นด้านในมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะ เดี๋ยวเก่งจะลองดูอีกทีนึงเนาะต้องมีการตัดขนด้วย ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับ กระเป๋านะคะอยากทำความสะอาดอยากลองทำความสะอาดด้วยตัวเองหรืออยากจะส่งซ่อมส่งมาสปาก็คือสามารถติดต่อเก่งได้นะคะที่รายละเอียดใต้ล่างวิดีโอนะคะหรือจะเป็นการคอมเมนต์เข้ามาก็ได้เนาะเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะกับ เพื่อนๆท่านอื่นด้วยเนาะเผื่อมีคำถามอะไรตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ตัวนี้ตามขอบตามมุมเราต้องไล่ ปริ้นนะคะแล้วก็พ่นให้หมดนะคะเพราะไม่งั้นเวลาไปใช้งานเนี่ยมันจะเห็นนะคะโอเคมาดูตัวนี้กันนะคะที่เราพ่นสีไปเนาะรอบแรกเนี่ยเก่งคิดว่าเก่งจะไม่พ่น ซิปเนาะ จริงๆลูกค้าบอกให้ทำทั้งซิปทำทั้งหนังแต่เก่งกลัวว่าหนังสีมันจะจมมากเกินไปเนาะแต่ว่าตอนแรกอะคิดว่าจะไม่พ่นซิปแต่พอแกะออกมาแล้วมันหลอกเราก็เลยต้องพ่นไปเนาะแล้วก็ <laughs> มันมีด้านในเยอะด้วยนะคะ นี่เนาะ ส่วนที่เป็นรูเก่งใช้ผ้ากาวนะคะ นี่เนาะติดให้ลูกค้าไปแล้วมันก็จะไม่เห็นนะคะด้านนอกเนาะ เดี๋ยวจะตัดขุยอีกนิดนึงที่มันแข็งๆอยู่นะคะก็เดี๋ยวตัวเนี้ย มาแกะอะไรดูก่อนเนาะว่าเราควรที่จะ ต้องแก้ไขยังไงอีกนะคะเพราะว่าจริงๆใบนี้เก่งพ่น2 วันเลยนะคะเพราะว่ามันมี แบบมุมตามซอกด้านในเยอะเนาะ เพราะตอนแรกที่ลูกค้าส่งมาเก่งคิดว่ามี <laughs> ด้านใน2ช่องแค่นี้ด้านในช่องหนึ่งแค่นี้เนาะแต่ว่ามันมีด้านในช่องนี้ด้วยแล้วก็มันจะมีลิ้นด้านในเวลาพ่นมันก็เลยยากนิดนึงก็คือต้องพลิกไปพลิกมาแล้วก็พ่นเก็บงานให้หมดเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นๆกันนะคะว่าถ้ามัน พ่นไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันเนาะ แต่หนังเก่งยังไม่ได้ทำเนาะแต่เก่งบอกลูกค้าไปว่า หนังนี่ไม่น่าทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวด้ายมันจมมันไม่สวย แต่เอาจริงๆมันไม่ได้น่าเกลียดนะคะถ้าหนังถ้าเราไม่ทำเนาะเพราะว่าสีมันเป็นสีน้ำตาลเข้มอยู่แล้วเนาะ แต่ซิปตรงเนี้ยมันอาจจะต้องมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเย็บด้านในตัวนี้ให้ลูกค้าเก่งเลือกที่จะ พ่นสีก่อนนะคะเราค่อยมาเย็บเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีนิดหน่อยที่ว่ายังไม่โดนนะ เนาะ ก็อาจจะต้องเก็บเป็นผู้กันไปนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างพ่นยากเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเก่งจะทำห้องโต๊ะทำงานหน้าห้องอีกสักชุดหนึ่งเนาะเอาไว้ ใช้เฉพาะงานผ้าโดยตรงเลยเนาะเพราะว่าเวลาเรามาทำในห้องแอร์เนี่ยมันเหม็นมากนะคะเพราะว่ามันเป็น เคมีเนาะ ตัวนี้เก่งซ่อมมือไปนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ทนไหมเพราะว่า มันไม่สามารถใช้จักรเข้าไปเย็บได้เนาะถ้าจะเย็บก็คือมันต้องเลาะใหม่หมดเลย ใบนี้นะคะเก่งให้ดูภาพรวมทั้งหมดนะคะหลังจากที่เก็บรายละเอียดด้านในไปแล้วอันนี้เก่งดังทรงไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เนาะจุดที่ว่ามันทะลุมานะคะ ตามซอกตามมุมนะคะเก่งปิ้นให้ดูนะคะไม่มีเนาะเก่งพ่นไว้หมดแล้วไม่มีส่วนที่ยังไม่ได้พ่นเนาะก็คือพ่นหมดแล้ว นี่นะคะตามร่องซิปอะไรก็พ่นหมดเลยเนาะอันนี้เก่งให้ดูงานคร่าวๆนะคะ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวนะคะ ด้านในเก่งเย็บแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้งาน ประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันจะ มากกว่านี้ไม่ได้เนาะเพราะว่าชายมันหลุดหมดแล้วเนาะจริงๆเนี่ยว่าจะตัดขุยอีกก็ได้แต่เก่งไม่อยากตัดเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ยังช่วยนิดนึงถ้าตัดเหี้ยนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาอีกนะคะก็เลยตัดแค่นี้เนาะ โอเคใบนี้ก็พร้อมแพ็คส่งลูกค้านะคะ เท่ากับว่าทำสีแต่ด้านในด้านนอกแล้วก็ตาม ช่องซิปเล็กนะคะตัวหนังไม่ได้ทำเนาะ หนังตรงนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มอยู่แล้วมันไม่หลอกมากเนาะ ใช้ยังไงใช้ของสีของ original มันก็ดีกว่าเนาะถ้ามันไม่ได้มีตำหนิหรือปัญหาอะไรอะส่วนมากเก่งก็จะไม่แนะนำให้ลูกค้าทำอยู่แล้วเนาะ ก็คือจะให้แก้ไขเฉพาะส่วนที่มีตำหนิแค่นั้นเองโอเคค่ะยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับกระเป๋า Prada ใบนี้เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย